กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะกราบครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ แตงก็จะมา รายงานสภาวะนะคะส่งการบ้านคือเมื่อเช้านี้นักสองวันสามวันแล้วค่ะตื่นตื่นส่งการบ้านในห้องโรงเรียนของหนูก็จองคิวไม่ค่อยทันค่ะ <laughs> ก็ไม่ได้ส่งเนาะพอเมื่อเช้าพอปิด จะปิดห้องแล้วพี่ขวัญก็บอกว่าเออเดี๋ยวเราเข้าไปร่วมกันส่งการบ้านในห้องใหญ่นะแล้วเราก็โอ้ยส่งไอ้กิเลสมันก็กิเลสมันเกิดขึ้นเลยค่ะมันมันบอกว่าโอ้ยไอ้แตงเอ้ย บอกแล้วกูจะสมเพศมึงจัง ส่งการบ้านก็ไอ้ เรียงลำดับก็ไม่ถูกชกกิเลสก็ไม่เป็นทำอะไรก็ไม่ไม่โดนสักทีนะมันก็แบบว่าว่ากูสมเพศมึงจังมึงยังจะไปส่งกับเขาอยู่หรือ ก็เลยว่าเออเออมึงไม่มึงไม่ต้องพูดดีเลยถ้ากูไม่ส่งการบ้านนะกูก็โง่ไปอีกนานสิยิ่งโง่อยู่ไอ้น้องนัวเขาก็มาพูดอยู่ทุกวันโง่ซ้ำโง่ซากอยู่นั่นแหละก็เลยบอกว่าไงกูก็ต้องส่งวันนี้ต้องส่งให้ได้ก็เลยขอมาส่งการบ้านค่ะว่าที่ว่าเออมันมันยังจับกิเลสไม่ทันค่ะแล้วก็ อ่าเรียบเรียงลำดับอะไรก็ไม่ค่อยถูกค่ะก็อยากจะมาอ่าแบ่งปันแชร์ให้พี่น้องฟังนะคะว่าการที่เรา จับกิเลสยังไม่แม่นเราก็ยัง ฆ่ามันไม่ได้ค่ะก็อยาก <laughs> มาแบ่งปันประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เราเรายังเรายังจับไม่ได้ถูกลำดับเรายังจับมันไม่ค่อยทันเรายังฆ่ามันไม่ค่อยได้แต่มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะเราก็เริ่มต้นเราตั้งหลักตั้งลำแล้วล่ะที่จะเริ่มเริ่มต้นที่จะกล้าที่จะมามาส่งนี่แหละค่ะถ้าเราถ้าเราถูกกิเลสหลอกว่าเราเราจับไม่ได้ไล่ไม่ทันงั้นเราไม่ต้องส่งละกันเราอยู่บ้านกิเลสเราจะ กิเลสเราก็ยิ่งโตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันแอบอยู่ทั่วเลยค่ะมันแอบอยู่มันไม่ให้เราจับได้เลยค่ะ
ค่ะ เนาะมันก็เก่งเนาะแต่อนาคตเราจะเก่งกว่าค่ะเป็นกำลังใจให้อาทัศนีนะคะสาธุค่ะมีพี่น้องคนไหนเพิ่มเติมไหมคะเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอโอกาสพี่เมย์กับป้าโสค่ะพี่พี่เมย์เมื่อกี้ป้าแตงส่งฟังเราฟังรู้เรื่องไหม อ่านความคิดกิเลสได้นะ
ใช่
<laughs> พี่แตงบอกว่าเฮ้ยแล้วพี่จะเอาอะไรไปส่ง แล้วพี่แตงเนี่ยขวัญบอกเลยพี่แตงไม่ใช่คนพูดสั้นแบบนี้นะเมื่อก่อนน่ะ พี่แตงจะยาวมากแล้วพูดจาไม่รู้เต็มไปหมดเลยเรื่องพี่แตงแต่วันนี้พี่แตงมา <laughs> มาเหมือนเด็กๆเลยอ่ะ เอ้ยกิเลสบอกไอ้แตงเอ้ยเองจะเอาอะไรไปส่งกับเขาวะ ไม่ส่งก็โง่ดิโง่ซ้ำซากเห็นไหมเอาคำน้องนัวมาใช้ทันทีเลยป้าแตงมาสั้นกระชับและเบิกบานด้วย นี่แหละคือชนะกิเลสที่กลัวส่งการบ้านเป็นแบบอย่างที่ดีของโลกนะคะนั่นแหละให้กำลังใจพี่แตงค่ะเนาะพี่เมย์เราฟังรู้เรื่องอยู่เนาะ <laughs> เนาะพี่โสเนาะ
ฟังรู้เรื่องค่ะ
เบิกบานด้วยค่ะ
เชิญพี่โส